บัดนี้ ขอเชิญหันโสตาตัง มาฟังเรื่องนิทานทำฟังแล้วจำคติโพธประโยชน์คุณหากหลายล้น สาธุชนทั้งคายจงตั้งใจให้จดจ่อฟังเอา เด้อ โยมพอทั้งโยมแม่ออกเท่ายังเอาห่วงห่วงแต่นอน บทสลับซับซ้อนเป็นก่อนใหม่นำสมัย คอยฟังไปทรงใจจิตพินิจต้องให้ตวงช่าง ตั้งใจฟังแต่ตอนต้นจนถึงปลายหอดไทยเรื่องละมานั่งทั่วสีเหลืองกำลังออกสตาร์ทเครื่องตะบิงห่อสู่ที่ไม้ ละฉันสิพาเลี้ยงใหญ่ไปซุ่มเบิงเมืองสวรรค์ผู้โดยสารนั้นคือโยมที่นั่งอสอสอง ละถือทำน้องของทำทานผู้ที่ยันเพิ่นสอนสั่ง สามชีวิตสิเอวังฟัง ต่อไปหากสิหูเห็นแจ้งแห่งคดี ละในตอนนี้ฝ่ายมารดาสิเก้าสี่สอนสั่งดอกยัง โบ สมกับเป็นสาวพุทธศาสตร์ใจไก่แพ้ว อย่าทิ่มแถวแนวเสืออย่าคือเสือที่หลงป่าคุณบิดอนมารดาสอนบุตรตาลูกแก้วได้ฟังแล้วอย่าล่วงเกิน อย่าให้คนเขาได้เอิ่นว่าแนวนอทอลาพี่อย่าลาวีผู้มีคุณพ่อแม่ปุ่นปองเลี้ยง ละยาทุกเถียงเสียงกาดาปะน้ำพองขับไหลทั้งลูกชายลูกสะใภ้จงจำไว้ให้หินตองพอตายแล้วเฮาจะต้องสนองตอบแทนคุณสละทุนทำทานอุทิศผลดลช่วย โชคอำนวยในปีนี้ฟ้าฝนดีมีใส่ใจแม่สิพา ลูกชายกะเพงสิลูกสะใภ้ ทำบุญ ให้ พอผู้ตายนั่นละนาลูกคำเออ ลูกแม่เอ้ยทั้งลูกไส้ลูกสะใภ้ให้เพียรพำว่าทำกินร่วมทรัพย์สินไว้เป็นทุนท่าแต่งบุญหนุนคำ ญาสิผ้าทำบุญสร้างอุทิศท่านไปหาพอการมั่วผัดมั่วล่อคงบ่ได้แจกเข้าหาเจ้าพ่อผู้ตายหรือพวกเจ้าสิว่าจังใดละบุญถ้ำแพงสีเอ้ย
ถ้าให้แม่ย่าตายเฮ็ดพร้อมพ่อปู่เท่าเดียวก็บ่ได้ที่จังบ่เปียงหลายเที่ย้
โอ เจ้าก็สร้างเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนแทลาการทำบุญเฮาสิพัดวันประกันพุ่งจังใด พร้อมย่ำใดเฮาก็เฮ็ดย่ำนั่นสันตัวพร้อมอีกเฮาก็จังเอาอีกเอาหลายเทื่อมันก็บ่ผิดกฎหมายดอกคำว่าบุญนั่นน่ะแพง
แพงใด
เอาเว้านำกันอยู่นี่ก็สิมีสองแพงเท่านั้นตัว
เว้าดีๆเด้อมีจักแพงมีจักแพง
เว้านำกันสองคนก็สิมีแพงเดียว
เจ้ากินน้ำฝนบ่เดี๋ยวนี้
ข่อยบ่ได้ยินเสียงตู้แล้ว
<laughs> เอา เอาบ่เอาเจ้าก็ลองเว้าคักๆมันกันนะเท่า
ดึงออก
โอ้ยขั้นตกซื่อๆกับบ่ว่าดอกว่าทั้งตกทั้งสาดมานำนี่ล่ะ บัด เน ฟังกวีบทสอน สกวีวัดยอเหนือและอาจารย์อุดม โอ้ยงานแม่ใหม่มาอยู่ซุ่มกินเย็นคักแท้น้อฮะเนี่ยน้อแม่ไหมเอ้ย <laughs> ได้แห่บ่น้อน้อมื้อนี้ เต้นกับหัว บัด เน ฟังกวีบทสอนสอกวีวัดยอเหนือและอาจารย์อุดมพรประพันธ์แต่ง ยุคนี้เข้าของเพงเงินแบ่งมีค่าหน่อยหาใส่ใจบ่ทันลืม นะ หวยเบอร์กินทุกหมู่บ้านฝันไหลไปไหลทาง สนใจฟังแต่ปัญหาเพิ่นสามาว่าเคยคิว อาจารย์ใดเพิ่นเคยแม่นเลียนน้ำกันป่านหมู่ไก่พากันมุ่งเข้าไปใส่ไก่หรือไก่กะบ่ทอพากันห่อว่าเลียนน้ำมือ นะพี่พานั้นหลอกหลอนซ้ำแห่งเสือนำแห่งฉิบหาย ไพ่พนันให้ลูกกินทรัพย์สินจนหมดเกลี้ยง หูฟังเสียงตาจดจ้องเหลียวแลมองมองสีเด่น ความโลภพาเฮาเป็นเลยบ่เห็นปองทางระวังไว้อย่าปล่อยใจ นะ แทงงวดได้กะบ่ได้ทุ่มบักแยงเสียหลาย หูตาลายมัวเมา เท่าแก่งวยงงซื้อ เล่นบัตรเบอร์ทั้งปีใบบินกระดาษอ่อนเที่ยวกราบไหว้แต่หัวบนยามฝันเห็นเลขทายใจเพ้อใส่เต็มเบิ่ม นา ทำให้ใจปวงเพ้องานเวียกบ่เคยสนหากาโพนนพี่เบิ่งตัวดีจนตาค้างหาทากทางหอดต้นไม้แป้งท่าไหลจนว่ามนเนียวว่าแป้งท่าคนบ่แม่นท่าโนต้นไม้ให้จำไว้ นะ ว่าเนียม เอ้ย โอ้ นอม นา เออในตอนนี้บุญทำลับว่าเออขันต่อแม่มารดา บ่มายา ด้วยขาล้มบุมนิสัยให้ใจแผ่ว หูจักแปวหูจักทางหูจักทางอย่างถือปองบ่ทะนงลำพองยิงพยองเบ่งกามทำนาว่าเข่งคึมเด้อ ทำให้แม่ได้ป้าเปื่มดูดดื่มบ่จางหาย สิ่งใดดีแม่เคยสอนลูกหำฮ้อนจนเห็นแจ้งทางเมียเพ่งสีซอยก็คอยสู้อยู่ซอยบ่วางปล่อยหน้าที่ มีใจตั้งว่าต่อการ นะ เรื่องทำบุญหาพ่อนั้นลูกคิดอ่านคือมันดา เฮ็ดให้นาถ้าหวังเม็ดมากผลไล่ใด คันเหลือกินเหลือใส่ขายเอาเงินทำบุญพอ แนวที่เฮาคิดต่อคือให้นาเท่านั้นถ้าฝนฟ้านั้นสูงเสริม นะ เมียพาคิริเริ่มลูกหากเรายินดี คันเฮามีผลลัพธ์เป็นก้อนเงินเกินเชิญเป็นค่าฟืนไฟน้ำไทยท่านแจกวานค่าข้าวยาอาหารไทยท่านพำพร้อมลูกเห็นด้วยทุกประการละเมียเอิงเอ้ย นะลูกสายแม่บอกคัดค้านแม่ตันก้าวปรึกษา มกรา หรือกุมภาจังค่อยพากันแปลงปั้นเด้อพากันทำบุญสร้างอุทิศท่านไปหาพ่อเมียมีใจตั้งต่อลูกสิขอคัดทายแพงสีไพ นา ให้ซอยแก้วสั้นดอกน้ำ พระนาง เอ้ย น้อม
คุณโยมเอ๋ยเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปั่นแจก บ่แหกออกได้คือจังไม้ผ่ากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็ยิ้มมันบ่ไปยิ้มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุญก็เป็นจังสั้นให้จำไว้อย่าสุหลงผู้ใดดูผู้นั้นได้ผู้ใดไปผู้นั้นฮอดผู้ใดจอดอยู่นิ่งบ่เห็นหัวหอมธรรมการทำบุญฟังธรรมเพื่อกันบ่มีใดขั้นแม่นใจประสงค์สร้างกลางดงกว่าทงใจประสงค์ขี่คานกลางบ้านกว่าดงหลังจากนั้นนางแพงศรีได้ทำบุญกับผู้เป็นสามีแบบไม่เต็มใจก็มีนักกาละบัดนี้แล